เรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามที่สุด นั่นก็คือในยุคสมัยนั้นจะมีแคว้นที่สำคัญอยู่แคว้นหนึ่ง ซึ่งแคว้นแห่งนี้เนี่ย ถึงแม้จะเป็นแคว้นที่มีขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนัก แต่ทุกๆแคว้นที่อยู่โดยรอบต่างก็ต้องหันมามองแคว้นนี้ ด้วยความสนใจเนี่ย ว่าทำไมเนี่ยแคว้นนี้ถึงเป็นแคว้นที่มีความเจริญ ทางด้านเศรษฐกิจควบคู่กับความเจริญด้าน จิตใจ ซึ่งสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า แคว้นดังกล่าว มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้าน เศรษฐกิจควบคู่ไปกับจิตใจนั้น นั่นก็คือ ไพร่ฟ้าประชาชนทุกชนชั้นที่อาศัยอยู่ภายในแคว้นแห่งนี้ ล้วนแต่มีความรักและความศรัทธาในพระพุทธศาสนา อย่างมั่นคง อีกทั้งยังชอบเข้าวัดฟังธรรม รักการประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาศีลเป็นชีวิตจิตใจ ยิ่งไปกว่านั้นมหาชนผู้มีบุญทั้งหลายที่อยู่ภายในแคว้นแห่งนี้เนี่ย ก็มักจะชอบชักชวนกันสั่งสมบุญอยู่เป็นประจำ และทำอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งแต่ละคนยังทำหน้าที่อุปถากพระ อุปถากวัด ได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย และด้วยความที่ไพร่ฟ้าประชาชนที่อาศัย อยู่ภายในแคว้นแห่งนี้ล้วนแต่มีศีลธรรมประจำ อยู่ในใจนี้เอง จึงทำให้แต่ละคนต่างก็ดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้องและดีงาม โดยทุกคนจะประกอบสัมมาอาชีวะ หรือประกอบอาชีพที่สุจริต แล้วก็มีอิสระในการทำมาหากิน เวลาได้ผลกำไรจากการประกอบอาชีพแล้ว ก็จะไม่ถูกขูดรีดภาษีแบบไร้เหตุผล จากนายอากรหรือหน่วยงานทางราชการ จนทำให้ประชาชนภายในแคว้นแห่งนี้ต่างมีเงินเหลือเก็บ เพื่อไว้ใช้ในการสำหรับการดำรงชีวิตและสั่งสมบุญสร้างบารมี เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนในยุคนั้นนะจ๊ะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเนี่ยก็จะเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยในทุกหนทุกแห่ง โดยไม่ต้องหวาดระแวงหรือหวาดกลัวว่าจะมีขโมยขโจรมาขโมย หรือดักจี้ปล้นในระหว่างทางแต่อย่างใดอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ไพร่ฟ้าประชาชนที่อยู่ภายในแคว้นแห่งนี้ ต่างก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เพราะแต่ละคน ล้วนอยู่ดีกินดีและอยู่ดี กินอร่อย เรียกได้ว่าแต่ละคนล้วนจะมีความสุขสบายกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะจ๊ะ นอกจากประชาชนภายในแคว้นเนี่ย จะอยู่ในศีลธรรมและอยู่กันอย่างมีความสุขแล้ว พระภิกษุสามเณรภายในแคว้นแห่งนี้ ต่างก็ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่ จนมันผลทำให้เนี่ยพระภิกษุสามเณร แต่ละรูป มีความแตกฉานทั้งปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทเทศนาและก็วิชาธรรมกาย ด้วยเหตุนี้เองพระภิกษุสามเณรเนี่ย จึงสามารถเทศสอนมหาชนทั้งหลาย ให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้อย่างแจ่มแจ้ง และแจ่มชัด เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก็ได้แพร่หลายขยายไปจนทั่วทั้งแคว้นแห่งนั้น อีกทั้งยังได้แพร่ขยายไปยังแคว้นอื่นๆอีกด้วย นอกจากแคว้นแห่งนี้เนี่ย จะมีความเจริญทางพระพุทธศาสนาอย่างสูงสุดแล้ว แคว้นแห่งนี้ยังเป็นแคว้นที่มีสัมพันธไมตรี กับแคว้นอื่นๆในระดับสุดยอดอีกด้วยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นแคว้นที่มี good relationship หรือสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน จนทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามารุกรานนั่นเอง และด้วยความที่แคว้นแห่งนี้มีสัมพันธไมตรี กับแคว้นอื่นๆในระดับ สุดค่อยหรือสุดยอดนี้เองเนี่ยจ๊ะ จึงทำให้พวกพ่อค้า แม่ค้าที่อยู่ทั้งภายในและภายนอกแคว้น เกิดความพึงพอใจ แบบแฮปปี้ฮิปโปเป็นอย่างมากเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพวกพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้น สามารถที่จะเดินทางติดต่อซื้อขายสินค้า หรือทำการค้าระหว่างแคว้นได้อย่างสะดวกสบาย ง่ายได้ และที่สำคัญที่สุด ในเวลาที่มีการเดินทางเพื่อไปเผยแผ่ พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายออกไปยังแคว้นต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่าย และสามารถเผยแพร่คำสอนได้อย่างราบรื่น ไม่มีติดไม่มีขัดหรือถูกกีดกันจากแคว้นรอบข้าง แต่เหตุนี้จึงทำให้พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในยุคสมัยนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพียงแต่นั้นสภาพบ้านเมืองภายในแคว้นดังกล่าว ก็ยังมีความสงบร่มเย็นและสะอาดสะอ้านเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นตามถนนหนทางและตามบ้านเรือนต่างๆก็จะมีต้นหมากต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ขึ้นปกคลุมอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งเป็นผลทำให้อากาศภายในแคว้นแห่งนี้ มีความสะอาดบริสุทธิ์และปราศจาก pollution ไม่มีมลพิษเหมือนอย่างอากาศในโลกยุคปัจจุบัน ซึ่งก็แน่นอนว่าความเจริญทั้งหมดทั้งมวลนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญแต่อย่างใด เพราะแท้ที่จริงแล้วแคว้นแห่งนี้ ได้มีพระราชา องค์ที่ออกบวช ซึ่งเป็นพระราชาที่ตั้งอยู่ในธรรมและเพียบพร้อมด้วยพระปรีชาสามารถปกครองดูแลแคว้นแห่งนี้อยู่นั่นเอง ด้วยความที่พระราชาองค์ที่ออกบวช ทรงบริหารบ้านเมืองได้อย่างดีเยี่ยม จนทำให้ไพร่ฟ้าประชาชนได้รับความสุขสบายกันอย่างทั่วหน้านี้เอง จึงทำให้พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพของไพร่ฟ้าประชาชนทุกระดับ ระดับไหนบ้างจ๊ะ ระดับรากหญ้า ระดับบนหญ้า จนกระทั่งไปถึงระดับไฮโซ นี่ ในการบริหารราชการแผ่นดินของพระราชาองค์ที่ออกบวช ที่ราบรื่นนั้นเพราะว่าพระองค์ทรงมีมหาเสนาบดีคู่ใจอยู่ท่านหนึ่ง ที่เป็นบุคคลสำคัญในระดับสุดพิเศษและพิเศษสุด หรือเป็น champ of champ ส่วนว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร เราคงต้องติดตามกันตอนต่อไป